วันนี้ก็ขอจัดให้ท่าน สมเด็จเดโชฮุนเซน เต็มๆหน่อยนะฮะ คุณลองคุยเถอะ ว่ามันจะหาทางออกได้ยังไง หรือจะรบกันเล่า ตั้งท่าอยู่นั่นแหละไม่เอาสักที ประเทศไทยก็พร้อมทหารไทยก็พร้อมแล้วนะไอ้ห่าเบื่อดีแต่เห่าอยู่นั่นแหละ มันไม่เข้าท่าโอ้โห ผม ไอ้ห่าเราคนแก่เหมือนกัน นะครับ ไอ้ซีรีส์7นะครับไอ้พวกซีรีส์7เนี่ย คุยภาษาคนแม่นไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่แล้ว ไม่อยากจะ ไม่รู้จะหาคำอะไรมาด่ามันแล้วนะฮะ เขาไม่เดือดร้อนครับ เพราะมันร่ำรวยไง ฮุนเซนกับลูกกับครอบครัวมันร่ำรวยนะ แต่คนเดือดร้อนประชาชนชาวกัมพูชาบางคนมันก็เป็นญาติพี่น้องกับคนไทยแถวแนวชายแดนเป็นเครือญาติกันแต่งกันไปได้เป็นผัวเป็นเมียข้ามกันไปข้ามกันมา ภาษาก็จะใช้เหมือนกันนะครับ ไปเดินขบวนไม่ได้ครับประชาชนชาวกัมพูชาไปเดินขบวนไอ้ฮุนเซนมันบ้า มันตั้งกองกำลังอารักขามาตั้งกี่หมื่นคน นะครับ คนเดียวที่พอจะรับมือฮุนเซนได้คือท่านเตียบัน นะครับแล้วประชาชนก็ถือ หางมาทางท่านข้าง ท่านเตียบันนะครับ เราอยู่ของเราดีๆแต่เขมรแม่นเสือกเองอะ มาหาเรื่องเองอะมากวนตีนเองอะพูดภาษานักเลงอะมึงมากวนตีนกู นะครับ ไม่เข้าท่า นะครับ คือเราอย่างนี้ครับ พี่น้องทหารถ้าเราได้คุยกันอะไรกันเนี่ย คุยกับผู้นำทหารเขมรว่า พี่ เอางี้ไหม เราจะต้องมารบกันทำไม พี่กลับไปฟาดฮุนเซนน่น เดี๋ยวผมเอากำลังตามไปช่วยผมไม่ยึดพื้นที่พี่แม้แต่คืบเดียวผมไม่ยึดเลยสักคืบเดียว แต่ผมจะนำกำลังบวกกับพี่รวมไปตีแม่นเลย นะครับ ไปปลดมันไปจัดการมัน ฮุนเซนฮุนมาเน็ตนะครับ2 คน ถ้าทหารหันปากกระบอกกลับไปหาฮุนเซนฮุนมาเน็ต จบ พี่จะต้องมาเป็นขี้ข้ามันทำไมแล้วไอ้ฮุนเซน นะครับ พี่ขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารบกแทนมันเลยนะครับ และใครจะเป็นนายกพี่ก็ว่าไปเลยนะครับ ประกาศใช้กฎอัยการศึกในกัมพูชาเลย เราจะมารบกันทำไมเล่า เดี๋ยวผมนำกำลังตามพี่ไปด้วยแล้วผมไม่ยึด พี่จบภารกิจของพี่แล้วเดี๋ยวผมกลับ นะครับผมกลับบ้านผม ผมดูแลเขตแผนที่ประเทศไทย ไม่ให้ใครมา ล้ำเท่านั้นแหละแล้วพอพี่มีอำนาจพี่กับผมก็ไม่ต้องทะเลาะกัน ถ้าเป็นผมผมคุย นะครับผมคุยนะครับ แล้วผมก็ยุท่านเตียบันด้วยนะครับ ตอนนี้คนเขมรเกลียดหมดแล้วฮุนเซนน่ะคนไทยก็เกลียดหมดแล้ว ต่อไปมันจะคบกันได้ยังไงจะเดินหน้าได้ไง ท่านก็ร่วมรบกับฮุนเซนมาท่าน มีวีรกรรมในการรบมาไม่ได้แพ้ฮุนเซนเลย ให้หาปล่อยให้มันมีอำนาจมาตั้ง30จะ40ปีแล้วได้ไง นะครับ ไม่ต้องไปเกรงใจแล้ว ผมว่าประชาชนคนไทยรัก ท่านเตียบัน นะครับเพราะท่านไม่เคยมาก้าว ล่วงก้าวร้าวเอาเปรียบประเทศไทย นะครับ ก็ลองไปคิดกันดูนะครับ และแม่งขยันโพสต์จริงๆนะฮุนเซนน่ะ นะครับ ขยันโพสต์ แล้วมันก็คุมอารมณ์ไม่อยู่ อารมณ์มึงกับกูมันก็พอๆกันแหละเวลาเบรกแตกมันก็พอกันน่ะแต่ของผมเนี่ยมันก็เป็นแค่ประชาชนคนไทยคนหนึ่ง แต่ของคุณเนี่ย มันเป็นเหมือนเจ้าเหนือชีวิตของประเทศเขมรเลยนะ เอาเลยนะ ผมดูถูกคุณนะ ไอ้6ข้อที่คุณจะนั่นเนี่ยเอาเลย พรุ่งนี้เช้าเอาเลย ทหาร เขมรไม่ใช่ว่า เข้ารวมกันเป็นหนึ่งเดียวนะครับ หนึ่งอดีตทหารเขมรแดงลูกหลานทหารเขมรแดง เขาก็ไม่ชอบฮุนเซนแล้วครับเพราะเขาลบพุ่งกันมา สองเตียบันกับฮุนเซนเป็นพวกกันจริงแต่ฮุนเซนแม่นเอาเปรียบ ตั้งตัวเองเป็นนายก เตียบันก็เป็นลูกน้องไปตลอดอยู่อย่างนั้น นะครับ มันเอาเปรียบเพื่อนตลอดไง นะครับ ผมดีใจนะที่คุณบอกว่าคุณจะ ไม่เข้ามารักษาพยาบาลที่ประเทศไทยเนี่ย แล้วก็ห้ามคนของคุณนะครับมาขนไปเลยครับขนคนป่วยไปเลย ขนคนป่วยไปเลย ไอ้ด่านเราที่ปิดเนี่ย เป้าหมายหลักคืออย่าให้คนไปเล่นการพนันสองอย่าให้น้ำมันออก นะครับอย่าให้น้ำมันออก นะครับ ส่วนไอ้ที่ชาวบ้านเขาจะต้องกินต้องใช้เราก็ อนุโลม ผ่อนผันไปก่อน นะครับ ก็นับตั้งแต่วันนี้ไปเนี่ย ชนชั้นนำของเขมรเนี่ยไม่ต้องเสือกมารักษาประเทศไทยเลยนะ ไม่ต้องมาเลยนะครับ แม้แต่ฮุนเซนญาติฮุนเซนอะไรเนี่ยที่จะมาเข้าโรงพยาบาลเอกชนเมื่อก่อนเราบริการยันโรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับไม่ต้องมานะครับ ถ้ามาถ้ารู้ข่าวเดี๋ยวผมก็จะมาพูดอย่างเงี้ยแล้วก็จะชวนชาวบ้านไปลุมแห่มึง นะครับ ไปต่อว่าคุณน่ะไม่ได้ไปลุมกระทืบหรอกนะ คุณใหญ่ในกัมพูชาแต่ว่ามาประเทศไทยคุณไม่ได้ใหญ่หรอก นะครับ ถ้ารัฐบาลไทยไม่ได้เชิญมาเนี่ยไม่มีตำรวจรปภ.ไม่มีฝ่ายทหารรปภ.คุณเนี่ย ชาวบ้านมันจะลุมเกลียดคุณนะ คุณลองคุยเถอะ ว่ามันจะหาทางออกได้ยังไง หรือจะรบกันเล่า ตั้งท่าอยู่นั่นแหละไม่เอาสักที ประเทศไทยก็พร้อมทหารไทยก็พร้อมแล้วนะไอ้ห่าเบื่อดีแต่เห่าอยู่นั่นแหละ นะครับดีแต่เห่า ไม่มีใครเขาก็สั่นอยากจะทำสงครามแล้วครับมันมีแต่ความเจ็บปวด มันมีแต่ความสูญเสีย ผมว่าอย่าไปคิดอะไรมากเลยครับ รัฐบาลไทยครับ ในเมื่อยังคุยกันไม่รู้เรื่องก็ปิดสนิทไปเลยครับ ปิดสนิทเลยครับ ปิดสนิทเลย ไม่ต้องผ่อนผันแล้วครับไม่ต้องผ่อนผันอะไรแล้วครับปิดเลยครับไม่ต้องข้ามไปมาหาสู่กันแล้วไม่ต้องทำมาค้าขายกันแล้ว นะครับ ปิดไปเลยครับ บ่อนเจ๊งไปเลยนะครับ และคุณคิดหรือว่าไอ้ศักยภาพคุณเนี่ย ที่คุณปล่อยประเทศคุณโทรมมาเนี่ย คุณจะใช้เวลากี่ปี ที่จะพัฒนาระบบไฟฟ้า ให้เพียงพอ คุณไม่ซื้อสินค้าไทยคุณก็โดนเวียดนามโขกราคาอีก เวียดนามเขาก็จ้องจะกระทืบคุณอยู่เมื่อก่อนคุณเป็นลูกน้องเวียดนามอยู่ นะครับ ตอนนี้ชักมากเรื่อง นะครับ เมื่อก่อนเอากำลังเวียดนามมาไง ไม่ใช่ว่าฮุนเซนเก่งเป็นเทวดานะมันรบชนะเขมรแดงเนี่ยโน่นไปเอาทหารเวียดนามมานะครับ ไม่รู้ไอ้ตอนรบกันเนี่ยแม่นป่วยตาเสียไปข้างนอนอยู่โรงพยาบาลแล้วเขาชนะกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ เขาเห็นว่าจะเป็นขี้ข้าเวียดนามได้ดีไงเลยจับเชิดฮุนเซนขึ้นมา ให้มามีอำนาจเป็นริ้วล้อเวียดนาม เริ่มต้นก็ไม่มีอะไรจะแดก ได้เงินไปก็จากบ่อนการพนันพูดมาสิว่าไม่จริง นะครับ เราไม่ต้องห่วงครับเราไม่ไปขึ้นแล้วครับศาลโลกเนี่ยไม่มีทางใครจะบังคับเราไปขึ้นได้แล้วครับ